สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับร้านนรัญศักดิ์นะครับ วันนี้ก็จะมาพามาชม power นะครับสองแท่นนะครับรีวิววันนี้เลยนะครับสองแท่น power สองแท่นนะครับเป็นของรังสรรค์นะครับเป็นแท่นบนก็ พี เอ นะครับสามพันหกคูณสี่นะครับสี่ channel นะครับ สี่ channel นะครับเป็น power ของรังสรรค์นะครับสี่ channel ถ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็น power ของ แอล สองพันสี่ นะครับโลเยนนะครับของบริษัทโลเยนนะครับสอง channel นะครับแท่นนี้ นะครับถ้าตัวนี้ก็จะเป็น power ของรังสรรค์อยู่จังหวัดปราจีนนะครับสี่ channel พี เอ สามพันหก นะครับคูณสี่นะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการนะครับ power สี่ channel ก็ แท่นนี้ก็สะดวกหน่อยนะครับสองแท่นในแท่นเดียวนะครับ ก็จะเป็นพวกขับมอนิเตอร์ก็ได้ ขับเสียงกลางเสียงแหลมได้นะครับก็มันได้หลายตัวนะครับ ของแท่นนี้ก็ขับมอนิเตอร์หน้าเวทีนะครับแท่นนี้ก็ขับแหลมหรือขับกลางนะครับได้นะครับตัวนี้ก็สเปค channel ละสองดอกนะครับ ข้างล่างก็ แอล สองพันสี่ นะครับอ่านะครับ แอล สองพันสี่ โลเยนนะครับ อ่าตัวนี้นะครับสองแท่นนะครับสองแท่นขายแท่นละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับมัดรวมเลยนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับแท่นละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าไหนสนใจนะครับผมก็มาชมได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับมาดูนะครับ เปิดแฟลชนะครับเปิดแฟลชนะครับ power เปิดแฟลชนะครับ ข้างหลังนะครับข้างหลังนะครับก็จะเป็นแท่นล่างนะครับขับเบียดนะครับข้างละสองข้างบนก็ขับกลางข้างละดอกนะครับ ข้างละสองดอกนะครับตัวบนนะครับ power รังสรรค์นะครับ ก็มาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับมาลองฟังน้ำเสียงดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวผม run เครื่องก่อนนะครับ run power กลางนะครับ channel หนึ่งกับ channel สองนะครับ เอ บี นะครับ ตัวนี้ก็จะ run ของ power base นะครับ ก็มาลองฟังดูนะครับว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับมีตัวไหนที่จะใช้งานนะครับ ก็เอามาแลกได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับมาลองฟังน้ำเสียงดูนะครับ ลองฟังเสียงน้ำเสียงดูนะครับ
โอ้บังอ่อนน้องเอ๋ยแสนงอนไม่หยอกหยอกยวนยาวน้องเครื่องหรือเจ้ายายีโกรธใคร
ครับผม ขายแท่นละ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับที่ใช้งาน อยากอัปเกรดนะครับก็มาชมได้นะครับอยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแท่นละ เก้าพันห้าร้อย บาทตัวนี้เป็นสี่ channel นะครับแท่นล่างก็เป็นโรเยน แอล สองพันสี่ นะครับรีวิวสองแท่นนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับฝากทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพี่ๆมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้หรือท่านไหนอยากขายเครื่องเสียงนะครับเป็นชิ้นหรือเป็นชุดนะครับรับซื้อทั่วอาณาจักรนะครับผ่านปทุมธานีก็อย่าลืมแวะมาชมได้นะครับสินค้าอยู่จังหวัดปทุมธานีฝากทุกท่านนะครับเดี๋ยวมีสินค้าก็จะมารีวิวให้ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งได้ฟังอีกเรื่อยๆนะครับฝากทุกท่านนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ